ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tsuyoshi Farm ค่ะ นี่คือบรรยากาศของสวน blackberry ในวันที่ สอง สิงหานะคะ นี่คือสวน blackberry ที่ผ่านการตากฝนมาตลอดเวลาในระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มค่ะ ฝนตกไม่หยุดค่ะ แล้วก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ดูความยาวของเขาแล้วก็ความรกของหญ้าและต้น blackberry ที่ยาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือบรรยากาศก่อนที่เราจะมาตัดหญ้าแล้วก็มาตัดแต่งกิ่งเนาะ เดี๋ยวจะมีการชำกิ่งด้วย เราพามาดูก่อนว่าก่อนที่จะทำมันจะเป็นยังไง แล้วก็ blackberry ในสวนเราเราปลูกแบบปลอดสารเคมีนะคะ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง หรือว่าพวกปุ๋ยเคมีต่างๆก็ไม่ได้ใช้ค่ะ เหมือนปล่อยคล้ายๆปล่อยธรรมชาติค่ะทุกคน อาจจะมีแบบรอยแมลงกัดบ้าง เออไม่บ้างค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็รอบๆก็หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ขอฝาก blackberry Farm ของ Tsuyoshi Farm ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ